ค่ะก็เมื่อวานเปิดของขวัญกันไปแล้วนะคะ วันนี้ก็มาดูกันว่าได้อะไรบ้าง Body Lotion นะคะก็ได้หมวกมา 4 ใบนะคะน่ารักมาก Merry Christmas God Jul สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 25 ธันวาคมนะคะ เป็นวันคริสต์มาสค่ะ หรือว่า Jul ในภาษานอร์เวย์นั่นเองค่ะ ก็เมื่อวานเปิดของขวัญกันไปแล้วนะคะ วันนี้ก็มาดูกันว่าได้อะไรบ้างต้องบอกก่อนนะคะว่าทั้งปีที่เด็กๆรอคอยแล้วก็ครอบครัวเรานะคะ ก็เป็นการวางแผนมาแล้วปีละครั้งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรบ้าง มาเริ่มจากเด็กๆนะคะก็จะมีการนี่ได้การ์ดจากลูกสาวนะคะ น่ารักมากอันนี้คือปลื้มปริ่มกว่าทุกอย่างเลยนะคะ ได้การ์ดสาวน้อยก็เขียนมาว่า Du er fin มาม่าสวยนะคะ อันนี้คือชอบมาก Du er snill มาม่าใจดีนะคะอันนี้ก็จะเป็น นี่ ลูกสาวแล้วก็มาม่านะคะแล้วก็จะเป็นของที่ได้ใช้อะนะคะ อันนี้ก็จะเป็น body lotion นะคะจาก Lancôme แล้วก็อันนี้ก็ body lotion เหมือนกัน Elizabeth Arden นะคะ ก็ได้ใช้แน่นอนนะคะ แล้วก็มาดู <laughs> มนุษย์เป็นคนที่ชอบใส่หมวกนะคะ ก็ได้หมวกมา 4 ใบใช้กันยาวๆหลายปีเลย ก็จะเป็นหมวกจาก Adidas นะคะ มันก็จะ matching กับกระเป๋าสีดำของ Adidas เหมือนกัน เป็นหมวก cap แบบนี้เป็น baseball cap นะคะ แล้วก็จะเป็นหมวกจาก Karl Lagerfeld แล้วก็จะมีกระเป๋าด้วยแต่ว่าแม่นุชเอาไปเก็บในห้องแล้วนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าลายเดียวกันแบบนี้ของ Karl Lagerfeld แล้วก็เป็นหมวกสีเขียว ชิคๆสีเขียวก็เป็นสีโปรดของแม่นุชนะคะของ Von Dutch นะคะนี่ได้มาแล้วก็อีกหนึ่งใบ Adidas ก็เป็นหมวกสไตล์Racing นะคะแบบนี้ของ Race Blue Adidas เหมือนกันไปแบบเร็วๆเลยเนี่ยเพราะว่า <laughs> เด็กๆเล่นกันอยู่ข้างๆมนุษย์ก็จะไปแบบ รีบๆมากันที่กระเป๋านะคะที่บอกว่า matching กับหมวกตะกี้นี้เป็นหมวกสีดำแบบนี้ของ Adidas นะคะแล้วมนุษย์ก็ได้กระเป๋าซึ่งเป็น Special Collection ของ Adidas Collab กับ Moon Boots นะคะ ได้มา 2 ใบ มันก็จะเป็นกระเป๋าแบบ เป็น puffer เป็นกระเป๋าพองๆ แบบนี้ใบใหญ่ๆมนุษย์ว่าใช้ง่ายดี ก็จะเป็น cross body แบบนี้เอาไว้เวลาแบบ ไปทำงานไปนู่นไปนี่นะคะ ใส่ของได้เยอะ <laughs> ได้มาก็ซื้อมาทั้งหมด 2 ใบนะคะเป็น Adidas Collab กับ Moon Boot Moon Boot ก็จะเป็นรองเท้า winter ที่แบบ หนาๆนิดนึงอะไรประมาณนี้ ชอบสองสีจริงๆเขามีถุงมือด้วยแต่ว่ามันแพงมันไม่ลดราคา ก็จะเป็นแบบนี้เป็น cross body เหมือนกัน จะต้องบอกว่าของทั้งหมดที่ซื้อก็ได้มาตอนลดราคานะคะ น่ารักมาก เดี๋ยวทำ mix and match ให้ดูนะคะ เดี๋ยวรอดู แล้วก็จะเป็น เสื้อ bomber jacket แบบนี้ของ Noisy May นะคะได้ตอนลดราคาคือราคาดีมากพันกว่าโครนจริงๆ ราคาเต็ม 5-6 พันนะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นไซส์ใหญ่นิดนึง ได้มาก็ใส่เป็น oversize เป็นเสื้อ เป็น lambskin นะคะ เป็น lamb leather เป็นหนังแกะค่ะ หนังลูกแกะนะคะ ประมาณนี้ คือแบบน่ารักมาก เห็นแล้วต้องราคาก็ดีด้วยนะคะ นี่ สวยมากเลย เดี๋ยวทำคลิป mix and match ให้ดูนะคะ ก็ต้องบอกว่า ทั้งปีค่ะ ทั้งปี <laughs> ทั้งปีที่รอมาเป็นหนังที่แบบนิ่มคือ มนุษย์ก็คิดดูซื้อของที่มันคุ้มค่าอะไรอะไรแบบนี้นะคะ บ้านเราก็จะต้องบอกว่าเน้นปริมาณนะคะ <laughs> นุชก็ซื้อของที่ได้ใช้นะคะก็จะเป็นเสื้อผ้า อันนี้ก็จะเป็นเดรสยาวของ Adidas นะคะ ก็จะเป็นกางเกง เป็น
DJ Kateyama Hvem
cargo นะคะ cargo pants แบบนี้จาก
Det var min.
Levi ของ Levi นะคะ ก็ได้ใส่แน่นอนเนาะ แล้วก็
Havkatt.
เป็นจัมสูทนะคะ จัมสูทสีเขียวๆแบบนี้แม่ก็ให้ดูแบบเร็วๆไปเลยละกัน เดี๋ยวไว้มีโอกาสก็จะทำคลิป mix and match คลิป outfit อะไรประมาณนี้ให้ดูต้องรอติดตามนะคะ เป็นคลิปสั้นๆ อะไรประมาณนี้ วันนี้ก็ให้ดูเร็วๆนะคะ แล้วก็จะมี จริงมีรองเท้าอยู่ในห้องอีก2คู่นะคะ เป็นรองเท้า Crocs สีม่วง แล้วก็เป็น Crocs มีส้นสีบานเย็นข้างใน เดี๋ยวไว้ทำคลิปแยกต่างหากให้ดู แล้วก็จะเป็นรองเท้านะคะ รองเท้า Converse ก็แม่นุชชอบ Converse สไตล์แนวแนวชิคๆอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันมีความเก๋ตรงนี้ค่ะ มันจะมีดอกมงดอกไม้อะไรประมาณนี้ นี่ออกมา ราคาก็ลดราคานะคะ ได้มาก็คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่อย่างที่บอกแหละนะคะ ผ่านไปให้ดูแบบเร็วๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวแม่นุชทำคลิป mix and match อะไรให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็มาดูรองเท้า Converse อีกคู่นึง อันนี้คือมีความเก๋มากค่ะเพื่อนๆ คือว่ามันมีส้นค่ะ เป็นสีน้ำเงินคู่ที่แล้วก็เป็นสีน้ำเงินเหมือนกัน อันนี้คือเป็น Converse แล้วมีส้นนะคะ Converse ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะเป็น made in เวียดนามนะคะ ถ้ามีโอกาสแม่นุชก็เดี๋ยวทำคลิปรีวิวให้ดูราคาคือราคาดีมาก แล้วก็มีส้นแบบนี้ คือมันมีความชิคความเก๋สามารถแต่งแล้ว mix and match ได้ ชอบอย่างหนึ่งที่นี่ต้องซื้อรองเท้าต้องเผื่อแบบ แบบนี้พื้นต้องไม่ลื่นเผื่อใส่แบบอากาศช่วง winter หน่อยๆ ที่ไม่ได้ไปลุยหิมะ ไม่ได้ไปลุย snow มากนะคะ ก็คือใส่ได้เก๋มาก Converse นะคะ ต่อมาเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Adidas นะคะ Adidas มาดูกันสีชมพูคือเก๋มาก ทุกอย่างที่ซื้อคือจะบอกว่าได้มาตอนลดราคานะคะ นี่เก๋มากไม่รู้เป็นคนที่ชอบสีที่ชอบที่สุดก็คือสีเขียวนะคะ favorite แต่ว่าสีอื่นๆก็เอามา mix and match แล้วแต่โอกาสนะคะนี่ Adidas แล้วก็ 2 คู่นะคะ เป็น Crocs เดี๋ยวเอามาทำคลิปรีวิวแยกต่างหากให้เพื่อนได้ดูกันก็ประมาณนี้แหละนะคะ ของที่ได้มาทั้งหมดก็ซื้อตอนลดราคานะคะ ได้มาตอนราคาดีๆ เอาไว้เดี๋ยวทำคลิปแยกๆ ไม่งั้นมันจะเป็นอะไรที่แบบยาวมากเลยค่ะนะคะก็ 1 ปีครั้งหนึ่งนะคะสำหรับของขวัญคริสต์มาสค่ะ Christmas present นะคะ หรือว่าเป็นของขวัญที่ซื้อมาแล้วได้ใช้แน่นอน 1 ปีมีครั้งก็จัดกันไปตามกำลังนะคะ เป็นเสื้อผ้าเป็นของใช้เด็กๆก็จะเป็นของลงของเล่นอะไรประมาณนี้ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับไลฟ์สไตล์ของคุณแม่ขาชาแนลนะคะ ก็เป็นชีวิตต่างแดนค่ะ กลับไทยก็ทำคลิปที่ไทยอยู่ที่นอร์เวย์ก็ทำคลิปนอร์เวย์นะคะเมียฝรั่งนอร์เวย์จ้าฝากไว้คุณแม่ขาชาแนลอย่าลืมนะคะ จบคลิปแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตามไปทางเพจคุณแม่ขาที่ Facebook ได้ด้วยเช่นกัน TikTok ก็คุณแม่ขานะคะ ฝากไว้ค่ะ วันนี้คลิปนี้ก็ล่ำลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวต้องรอดูอาหารวันคริสต์มาสนะคะกำลังทำหมูกรอบอยู่ไปแล้วค่ะ Bye Merry Christmas God Jul สุขสันต์วันคริสต์มาสมีความสุขทุกคนค่ะ ไปแล้ว bye.